อย่าลืมนะครับ สี่กันยาที่อาทิตย์มาที่ คลองไผ่นะครับ แล้วก็สี่กันยายนเบอร์เดย์โอโคราช เดี๋ยวคู่มวยจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบ รอแป๊บหนึ่ง นะครับยอดดวงทองอัดเพชรทองเพชรสิงห์ชัยเป้งแสน เพชรยินดี อีสาน บวกเจ็ดแปดเก้า อ่ะดูครับ ขวาไปรถเล็ก ซ้ายมาภูมิทักษ์ รถเล็กก็โต้ด้วยขวาคืนครับ ใครหลุดใครหลวมไม่ได้ครับคู่นี้ครับนี่ครับละเอียดแล้วครับ เอาขวามา รถเล็กซ้ายไม่ถึงครับภูมิพิทักษ์ เอาขวาไปรถเล็กซ้ายมาภูมิพิทักษ์ซ้ายมาซ้ายมาขวาคืนเอาแล้วครับซ้ายกับขวาขวากับซ้ายครับ อ่ะดูใน ตีซ้ายตีซ้ายเบียดลงมาตีซ้ายรถเล็กแล้วเหน็บด้วยซ้ายคืน ขวาไป ขวามารถเล็ก ซ้ายมาภูมิพิทักษ์ ซ้ายมาภูมิพิทักษ์เสียบซ้ายรถเล็กเสียบด้วยซ้ายคืน ภูมิพิทักษ์วางซ้ายรถเล็กเสียบซ้ายมาครับ นี่ครับ ขวาไปรถเล็ก <laughs> หลวมและโดนซ้ายคืนเหมือนกันครับ ขวาไปทีหนึ่ง ขวาทีหนึ่งซ้ายคืนขวามาซ้ายไปจิ้มซ้าย นี่ครับ นี่ครับ สู้กันมาจนถึงยกสุดท้าย ซ้ายภูมิพิทักษ์ขวารถเล็กครับ ปีเล่งกองรัว แดงครับเจ้ารถเล็กรถสวยจ่าเจต เอาชนะไปด้วยคะแนน แล้วก็พี่แปะสายสี่